ให้กรรมมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าพวกเราเนี่ยที่เราจะต้องเวียนว่ายเป็นไปในสังสารวัฏ นั้นทำยังไง เออการเจริญกุศลในอัตภาพนี้เราเป็นโอกาสเดียว โอกาสเดียวเป็นนาทีทองของพวกเรามาก หนึ่งมีพระสงฆ์สองมีพระสัทธรรม สามมีพระพุทธเจ้า คือคำสอนเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ ธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงและบัญญัติแล้วธรรมและวินัยจะเป็นศาสดา เราจะได้ดูว่าพระพุทธเจ้าอยู่หรือไม่อยู่คุณของพระพุทธเจ้าอยู่หรือไม่อยู่นี่ท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าโอ้โหเนี่ย มันเป็นนาทีทองของชีวิตพวกเราจริงๆที่ได้เป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาและโอกาสได้เห็นพระสงฆ์ ซึ่งดังที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าในทุกๆจักรวาล ไม่มีพระสงฆ์เลยพระสงฆ์มีแค่จักรวาลเดียวเนี่ย พระพุทธเจ้าก็มีแค่จักรวาลเดียวและในจักรวาลนี้ก็ต้องในมนุษยภูมินี้เท่านั้นนักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนใน เจ็ดพัน ล้านคนมีพระอยู่แสนกว่ารูปส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทย แสนกว่ารูปทีนี้ อ้าวถ้าในพม่าเมียนมาอีกรวมเบ็ดเสร็จในประเทศต่างๆในในโซนที่เป็นเถรวาทจริงๆ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย ที่เป็นนักบวชจริงๆที่เถรวาทของเราเนี่ยที่ยังทรงคำสอนตามพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาจริงๆที่เดินตามคำสอนพระเจ้านับมหายานเนี่ยเรามีนักบวชให้เห็นกันเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของโลก ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลย ไม่รู้ศูนย์จุดเท่าไหร่ก็เนี่ยลองคิดดูเหอะว่าโอกาสในการที่จะได้เห็นแค่นักบวช และจะได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรม และจะได้มีโอกาสในการที่จะรู้จักพระพุทธเจ้าเนี่ยน้อยนิดมาก นี้เป็นเรื่องที่เอ่อ น่าสะพรึงกลัว สังสารวัฏจริงมันเป็นบุญของเราอย่างแน่นอน ที่พระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเคลื่อนย้ายมาในสังคมไทยแล้วก็เราก็มา ถือกำเนิดเกิดในสังคมไทยก็คงจะเป็นเพราะว่าขอให้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาได้ฟังคำสอนของพระบรมศาสดาเป็นต้นเนี่ยแล้วให้สังเกตดูนะว่าการขวนขวายของพวกเราที่ผ่านมาน้อยมากไม่ค่อยมีพลังเราก็อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ได้ พอจำความขึ้นมาหรือระลึกอะไรขึ้นมาได้เนี่ย ตื่นตาตื่นใจแล้วขวนขวายอย่างยิ่งในการที่จะ พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นแบบนั้นเลยนะ โดยมากนะที่เรามากันโดยมากมีเหตุจำเป็นหมดเลย คือทุกข์มา ผิดหวังมาเกิดปัญหาชีวิตเบียดเบียนมาเท่านั้นเองที่เราจึงรู้สึกเข้ามาเพราะว่าเข้ามาเบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คิดเพียงว่าเมื่อใจเราหายทุกข์เมื่อไรเราก็กลับไปเกี่ยวข้องกับกามอย่างเก่าเราคิดแค่นั้นนะ เราไม่เคยอยากจะพ้นจากทุกข์พ้นจากกิเลสหรืออยากจะได้นิพพานจริงๆหรอก ที่เราเข้ามากันโดยมากเรามีปัญหาชีวิต ผิดหวัง และรู้สึกในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบโจทย์ของพวกเราทำให้เราสมหวังได้ว่างั้นเถอะ แต่คนส่วนหนึ่ง ศึกษาเชิงลึกปฏิบัติเชิงลึกจริงๆแล้วเนี่ยจนเห็นความจริงของชีวิตพอเห็นความจริงของชีวิตแล้วก็เริ่มเห็นว่า เออมันไม่มีสาระของความงามจริงเว้ยชีวิตเนี่ย ของความเที่ยงของความที่เป็นสุขเนี่ยที่แท้จริงไม่มีไม่มีขันธ์ห้าไหนสุข มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับเนี่ย แต่มันมีสุขอยู่แท้จริงก็คือบรมสุขหมายถึงพระนิพพานเท่านั้น นั้นถ้าตราบใดขันธ์ห้ายังต้อง เอ่อเกิดดับสืบต่อเป็นไปในสังสารวัฏไม่ขาดสายก็เรียกว่าสังสาระก็เรียกว่าทุกข์มันกำลังเบียดเบียนบีบคั้น เราก็ไม่อยากจะไปสายไอ้ถูกทุกข์เบียดเบียนบีบคั้นก็อยากจะให้มันหยุดการสืบต่อการหยุดการสืบต่อนั้นเขาเรียกว่าเข้าสู่เมืองอมตะมหานิพพานพูดไปพูดมาหลายคนก็เลยนึกว่าเป็นเมืองกระโดดเข้าไปเมืองนั้นเนี่ยไปเกิดอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องแก่ต้องเจ็บหรือต้องวิบัติพลัดพรากใดๆอย่างเงี้ยเราไปเข้าใจแบบนั้นแต่ที่จริงก็คือว่า เส้นการเกิดเชื้อแห่งการเกิดนั้นมันไม่มีแต่ก็ต้องเรียกว่านั่นแหละในบรรดาอมตะมหานิพพานนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ยท่านเข้าสู่พระนิพพานเหล่านั้นแล้วก็ไม่เคยเต็มมีอยู่ก็คือบรรดาหมู่สัตว์ทั้งหลายเข้าถึงพระนิพพานเหล่านั้นเนี่ย รองรับได้หมดเลยเหมือนทะเลรองรับน้ำไม่เต็มแม้ชั้นใด พระนิพพานก็รองรับเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ทั้งหลายในฐานะที่เข้าสู่พระนิพพานนั้นไม่เต็มอย่างนั้น